สวัสดีครับ ในวิดีโอตอนนี้มาเรียนรู้คอนเซปต์เรื่องของความน่าจะเป็นกันนะครับ เริ่มที่คุณสมบัติพื้นฐานของความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ใดๆก็ตามนะครับ จะมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับ โดยค่าถ้าเกิดว่าอยู่ ศูนย์ เนี่ย ก็แปลว่าโอกาสเกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยไม่เกิดแน่ๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าค่าอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับ ก็คือเหตุการณ์นั้นเกิดแน่ๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงกลางอย่างเช่น ศูนย์จุดห้า นะครับ แบบเนี้ยก็ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดนะครับ ซึ่งค่าความน่าจะเป็นที่เข้าใกล้หนึ่งนะครับ ก็คือบอกว่าโอกาสเกิดเหตุการณ์มากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ผลรวมครับของความน่าจะเป็นนะครับ มันจะต้องเท่ากับหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะมี mutually exclusive นะครับ ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่สองเหตุการณ์มันเกิดพร้อมกันไม่ได้นะครับ กับ exhaustive event นะครับ ก็คือเป็นเป็นผลรวมของเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างยังไงนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นการโยนเหรียญละกันนะครับ การโยนเหรียญเนี่ยไม่ออกหัวก็ออกก้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันออกพร้อมกันไม่ได้นะครับ โอกาสที่ที่จะออกหัวนะฮะ โอกาสที่ออกหัวนะครับ กับโอกาสที่ออกก้อยเนี่ยมันเกิดไม่พร้อมกันนะครับ อันนี้คือ mutually exclusive นะครับ ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น exhaustive นะครับ อันนี้คือครอบคลุมทุกเหตุการณ์ที่เป็นไปได้นะครับ อย่างโยนเหรียญเนี่ยนะครับ โยนเหรียญมันออก มันมีหัวกับก้อยนะครับ อันนี้คือครอบคลุมทุกผลลัพธ์นะครับ ซึ่งการที่เราเอารวมกันหมดนะฮะ ความน่าจะเป็นค่าซัมของมันนะครับ จะเท่ากับหนึ่งนะครับ ทีนี้ในการศึกษาความน่าจะเป็นนะครับ เราจะต้องรู้จักคำว่า sample space นะครับ ก็คือผลลัพธ์ที่เป็นไปได้นะครับ sample space นะฮะ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราทำการทดลองโยนเหรียญนะ ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ก็คือออกหัวออกก้อยนะครับ ทำการทอยลูกเต๋านะครับ ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้นะครับ ก็คือออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเราตรวจสอบคุณภาพสินค้านะครับ ผลลัพธ์ก็มีตั้งแต่สินค้าคุณภาพผ่านนะครับ กับไม่ผ่าน นำเสนอสินค้าให้ลูกค้านะครับ ให้เขาตัดสินใจนะฮะ มันก็มีซื้อกับไม่ซื้อนะครับ ในการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ผลลัพธ์ที่จะออกมามีอะไรบ้างนะครับ มีชนะแพ้หรือเสมอนะครับ อันนี้ก็คือเรียกว่าผลลัพธ์ที่เป็นไปได้นะครับ ของการศึกษาของการทดลองนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกเฉพาะเหตุการณ์ที่เราสนใจระบุเฉพาะเหตุการณ์ที่เราสนใจเป็นพิเศษได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราดูแต้มคะแนนนะครับเวลาที่ตัดเกรดเด็กๆนะครับก็ถ้าได้เกรดสี่เนี่ยคือดีเยี่ยมนะครับ สามจุดห้า เรียกดีมาก สาม เรียกดีนะครับทีนี้ก็ไล่ลำดับลงมานะครับซึ่งถ้าเกิดเราบอกว่า ตัว sample space ทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับมันก็คือตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงสี่นะครับแต่ถ้าเราบอกว่าเราสนใจเฉพาะเหตุการณ์ที่ ได้คะแนนตั้งแต่ D ขึ้นไปนะครับแบบนี้เราก็จะตัดตรงกลางมาตรงนี้ครับ นะและ sample space ของเรานะครับมันก็จะกลายเป็น เราสนใจเฉพาะเหตุการณ์ที่ได้ สาม สามจุดห้า สี่ แบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการนะครับ approach นะฮะวิธีการกำหนดความน่าจะเป็นหลักๆก็มีอยู่ด้วยกันสามวิธีนะครับวิธีแรกนะครับวิธีคลาสสิกนะครับอันนี้ง่ายๆเลยคือ เสมือนเราเอาหนึ่งหาร n นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรา ทอยลูกเต๋านะครับลูกเต๋ามันออกได้หกหน้านะครับโอกาสที่จะออกเนี่ยมันก็คือหนึ่งส่วนหกนะครับเพราะว่า โอกาสมันมันก็เท่าๆกันนะครับ ผลลัพธ์มันเท่ากันหมดอันนี้วิธีคลาสสิกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวิธีที่สองนะครับคือ relative frequency เนี่ยนะครับหรือวิธีความถี่สัมพัทธ์นะครับวิธีการนี้คือเราจะดูข้อมูลในอดีตนะครับเราจะดูจำนวนครั้งที่มันเกิดขึ้นของผลลัพธ์ที่เราสนใจในอดีตแล้วก็หารด้วยจำนวนครั้งทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าเราบอกว่า ในอดีตเราเก็บเหตุการณ์มาฮะเราเก็บอีเวนต์มา มันมี สามเหตุการณ์นะครับเวลาที่เราไป นำเสนอ presentation นะครับเราไปนำเสนอผลิตภัณฑ์ของเราให้กับลูกค้าเนี่ยนะครับมันมีสามเหตุการณ์คือหนึ่งคือลูกค้า ซื้อเลยนะฮะซื้อทันทีเลยนะครับที่เรานำเสนอ อ่าสองคือขอเวลานะครับขอเวลาไปตัดสินใจนะขอเวลา นะครับแล้วก็สามคือลูกค้า ปฏิเสธเราออกมาเลยนะฮะว่าไม่ซื้อนะครับปฏิเสธทันทีนะฮะ นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นเราไปนำเสนอผลิตภัณฑ์การเงินสักผลิตภัณฑ์หนึ่งนะฮะเอากองทุนไปนำเสนอเนี่ยนะครับอพอเราเก็บสถิติมาแล้วครับอ่ะนะฮะเอาผลิตภัณฑ์กองทุนไปนำเสนอเราเก็บสถิติกับลูกค้ามาสมมุติว่าจำนวนรวมสักสามสิบคนนะครับเขาจะซื้อทันทีเลยเนี่ย หกคนนะครับขอเวลาตัดสินใจนะครับขอเวลาตัดสินใจเนี่ย เจ็ดคนนะครับแล้วก็ปฏิเสธเราทันทีเลยเนี่ยสิบห้าคนนะฮะซึ่งอันนี้รวมกันก็ได้ อ่า ได้ สามสิบไหมเนี่ย สิบเจ็ด บวก สิบห้าบวกเจ็ดสมมติว่าอันนี้ผม sum มานะฮะ sum sum มา อ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกอ๋อได้ยี่สิบแปดนะฮะอ่าสมมติว่าเราเราไป survey ลูกค้ายี่สิบแปดคนก็ได้ อ่า เดี๋ยวนะผมอยากได้ตัวเลขกลมๆมันจะได้เป๊ะๆเนอะ อ่า งั้นเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นขอเวลาเนี่ยเปลี่ยนเป็นเก้าแล้วกันนะฮะอ่า ขอเวลาเก้านะครับอ่าซึ่งอย่างเงี้ยรวมกันได้สามสิบแล้วนะครับคราวเนี้ยเวลาที่เราจะหาความน่าจะเป็นของแต่ละเหตุการณ์นะครับอันนี้มันก็จะเป็นหกหารสามสิบ นะฮะเก้าหารสามสิบและอันนี้ก็เป็นสิบห้าหารสามสิบนะครับอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดเครื่องคิดเลขหารออกมานะครับตัวเลขที่จะได้ก็คือ ศูนย์จุดสอง นะครับสำหรับตัวเลขนี้นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ ศูนย์จุดห้า พูดง่ายๆก็คืออ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าซื้อทันทีนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าขอคิดดูก่อนแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลูกค้าปฏิเสธเราเลยซึ่งถ้ารวมกันทั้งหมดมันคือหนึ่งหรือก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วนวิธี Subjective นะครับก็อันนี้เป็น วิธีที่ใช้เหมือนจิตวิสัยเข้ามาด้วยนะครับเช่นบางทีข้อมูลในอดีตมันมันไม่มีนะครับบางครั้งในอดีตก็ไม่ได้มีข้อมูลให้เราศึกษานะครับเราก็ต้องคาดเดาใช้ประสบการณ์นะครับมาตัดสินใจนะข้อดีก็เร็วนะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็อาจจะแตกต่างกันไปเช่นเราบอกว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยนะครับในการประชุมครั้งถัดไปนะครับเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับเราก็พูดขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้ลองมาดูนะครับว่า กฎพื้นฐานของความน่าจะเป็นที่สำคัญสำคัญมีอะไรบ้างนะครับ กฎแรกนะครับก็คือกฎความน่าจะเป็นแบบมีเงื่อนไขนะครับก็คือ Conditional Probability นะครับ Conditional Probability คืออะไรนะครับก็มันบอกว่า ความน่าจะเป็นที่เหตุการณ์ A จะเกิดขึ้น เมื่อ B ได้เกิดขึ้นก่อนนะครับก็คือ B เกิดก่อนนะครับและ A ค่อยเกิดสมมุติว่าถ้าผมเขียนว่า หุ้นขึ้นนะเหตุการณ์คือหุ้นขึ้น ถ้า ดอกเบี้ยลง ผมเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้อ่านก็คือความน่าจะเป็นที่หุ้นจะขึ้นถ้าดอกเบี้ยลงนะครับ ซึ่ง มันก็มีสูตรในการคิดคำนวณอยู่นะครับก็มีวิธีการอยู่นะครับทีนี้อีก กฎหนึ่งนะครับที่เป็นกฎพื้นฐานของความน่าจะเป็นคือความน่าจะเป็นร่วมนะครับหรือว่า joint probability นะครับซึ่งความน่าจะเป็นร่วมเนี่ยก็คือถ้าถ้าเกิดว่า เหตุการณ์ A เหตุการณ์ B นะครับ เกิดขึ้นนะครับ ไอความน่าจะเป็นร่วมเนี่ยนะครับมันก็คือ prob A คูณ B นั่นเองนะฮะ prob A prob B นะครับ อ่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอามาเขียนเป็นสูตรนะครับก็คือสูตรอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือสูตรวิธีการคำนวณค่าความน่าจะเป็นนะครับทีนี้ลองไปดูตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่ดอกเบี้ยลงเนี่ยนะครับคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้คือเหตุการณ์นะฮะเหตุการณ์ที่หุ้นจะขึ้นนะฮะความน่าจะเป็นที่หุ้นจะขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ถ้า หุ้นขึ้นนะครับ และดอกเบี้ยลงเนี่ยคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เขาถามหา ป๊อปร่วมนะครับ probability ที่หุ้นก็ขึ้นนะครับและดอกเบี้ยก็ลงนะครับแบบนี้เราทำยังไงนะครับมันก็คือ สูตรตรงนี้นี่เองนะฮะสูตรตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาในที่นี้มาเขียนมันก็คือ ป๊อป S กับ D นะครับเพราะว่า S คือหุ้นขึ้นนะครับแล้วก็ D คือดอกเบี้ยลงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราแทนค่านะครับแทนค่าตามสูตรไปก็คือ ป๊อป S ต่อ D นะครับ คูณกับ ป๊อป D นะครับตัวเลขที่ได้เนี่ยก็คือเอา ศูนย์จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดสี่ นะครับก็ออกมาเป็น ศูนย์จุดสองแปด หรือว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ลองมาดูกฎพื้นฐานกันต่อนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นอ่ากฎ additional rule นะครับ ซึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวนะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะอยู่หน้านี้โอเคเมื่อกี้หลุดไปนะครับกฎ additional rule นะครับซึ่งก็ เป็นกฎที่บอกว่าความน่าจะเป็นที่ A หรือ B นะครับเกิดขึ้นนะครับ หรือว่า เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยมันคือ prob A B นะครับก็คือเอาเหตุการณ์ A บวกเหตุการณ์ B นะฮะแล้วก็ลบนะฮะลบ A B ออกไปนะครับถ้าไปดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างก็คือ เหตุการณ์สมมติว่าเหตุการณ์ที่ หุ้น A ปรับขึ้นเนี่ยนะครับ probability ที่หุ้น A ปรับขึ้น ศูนย์จุดห้า probability ที่หุ้น B ปรับขึ้นคือ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นทั้ง A ทั้ง B ขึ้นเนี่ยคือ ศูนย์จุดสาม นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะหา ป๊อป A or B เนี่ยนะครับก็คือเอา ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะแล้วก็ลบ ศูนย์จุดสาม ออกไปนะครับลบส่วนที่มันมันส่วนที่มันอ่าเป็นเป็นอ่า จอยกันอยู่ออกไปนะครับอันนี้ก็คือวิธีการนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูตัวอย่างด้านขวาบ้างนะครับ อ่ะ บอน A นะฮะตราสารหนี้ A นะครับมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะถูก callable นะฮะถูก call คืนส่วนบอน B เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่เขาให้หาอะไรนะฮะหาความน่าจะเป็นที่ at least เนี่ยนะครับอ่ะ มีหนึ่งบอนที่ถูก call นะครับก็คืออ่า A หรือ B นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเขียนมานะครับมันก็จะเป็น prob A or B แบบนี้นะครับอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าเราแทนสูตรเข้าไปนะครับ ก็คือ prob A บวก prob B แล้วก็ลบด้วย prob ของ A B นะครับ ซึ่ง prob A B เนี่ยมันก็มาจาก A คูณ B นั่นเองนะฮะก็คือ ศูนย์จุดหก ตรงนี้นะฮะแล้วก็คูณ ศูนย์จุดห้า นะเพราะฉะนั้นถ้าเราแทนเข้าไปมันคือ ศูนย์จุดหก บวก ศูนย์จุดห้า แล้วก็ลบด้วย ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดห้า นะครับกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ จะได้ ศูนย์จุดแปด หรือก็คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ทีนี้ลองดูตรงนี้ครับว่าถ้า Event A และ B มันเป็น mutually exclusive คือมันเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้อยู่แล้วนะเป็น event ที่เกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้คือแยกกันนะฮะก็คือเกิด A ก็เกิดนะฮะ B ก็เกิดนะครับ มันมันเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้เนี่ยนะครับ กรณีที่มันเป็นเป็นอ่าเป็น mutually exclusive นะครับถ้าเป็นภาพแบบนี้นะครับ ก็คือเหตุการณ์ไม่สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้เนี่ย ถามว่าให้ให้หาเหมือนเดิมเลยให้หาอ่า prob A or B เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเกิด A หรือหรือ B เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปดูเนี่ย ด้วยความที่มันเกิด mutually exclusive event เนี่ย มันเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงส่วนนี้นะครับ มันจะเป็นศูนย์นะฮะก็คือตรงพูดง่ายๆอย่างไอ้ถ้าตัวอย่างด้านขวาเนี่ยก้อนนี้นะครับ จะต้องเป็นศูนย์นะฮะตรงส่วนนี้ต้องเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือแค่เหตุความน่าจะเป็น A บวกความน่าจะเป็น B นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูการประมาณค่านะครับ expected value นะครับ โดยใช้ total probability rule นะครับ เราลองทำความเข้าใจผ่านตัวอย่างนี้นะครับอ่าโอกาสที่ดอกเบี้ยจะลงนะครับคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้อ่าถ้าดอกเบี้ยลงนะครับอ่าหุ้นเนี่ยอาจจะเป็นร้อยก็ได้นะครับ หรือเป็น เก้าสิบ ก็ได้ โดยมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยนะฮะ หรือว่าอ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยไม่ได้ลงนะครับอ่าหุ้นอาจจะอยู่ที่ แปดสิบ หรือ เจ็ดสิบ ก็ได้โดยโอกาสครึ่งๆนะครับ ทีนี้เขาให้เราหาครับว่า expected stock price นะครับใน the end of period นะครับเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้สูตร total probability rule มาหาได้นะครับ ก็คือสมการนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันทีละส่วนนะครับ ก็เริ่มจากส่วนแรกนะครับ ส่วนแรก event เราหา expected value นะครับ เอากรณี เรากรณีถ้าเรากำหนดให้ S เนี่ยคือดอกเบี้ยลงก่อนนะครับ ตัว S คือดอกเบี้ยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะได้มาคือถ้าดอกเบี้ยลงลงหุ้นอาจจะเป็นร้อยก็ได้นะความน่าจะเป็นคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็บวกกับมันอาจจะเป็น เก้าสิบ ก็ได้นะครับ แต่ว่ามีความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ พอกดเครื่องคิดเลขคูณกันออกมานะครับ ตรงนี้ได้ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็หา โอกาสนะฮะคือหา expected value นะครับ กรณีที่ดอกเบี้ยมันไม่ลงนะครับ ผมก็จะเขียนเป็น S แล้วก็ given ตรงนี้นะครับ นะครับ เขียนเป็นเหมือนตัว C ไว้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าหุ้นไม่ลงนะครับ มันเป็น แปดสิบนะฮะแล้วก็ โอกาส ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็โอกาส ศูนย์จุดห้า เช่นกันนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้มา เจ็ดสิบห้า อันนี้คือข้อมูลที่เขาให้มานะครับ ทีนี้เราก็เอาค่าพวกนี้มาแทนในสูตรได้เลยนะครับทีนี้ prob x ต่อ s นะฮะ คือตรงนี้ฮะ เราก็ใส่ไปเลยมันก็เป็น เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ prob s s คือเหตุการณ์อะไรนะฮะ s คือเหตุการณ์ดอกเบี้ยลงนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็บวกด้วยเป็นเหตุการณ์ที่ดอกเบี้ยไม่ลงนะครับ ก็คือด้านล่างตรงนี้นะครับ expected value ก็คือ เจ็ดสิบห้า นะฮะ และตรงนี้ถ้านี้เป็น ศูนย์จุดสี่ อันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดหก นะครับ กดคำนวณออกมานะครับ ก็จะได้ แปดสิบสี่ อันนี้แหละครับคือคำตอบ อันนี้ก็คือ expected stock price นะฮะ expected value นะครับ หรือเราจะใช้วิธีเขียนแขนงก็ได้นะครับ เรากำลัง หาตัว expected stock price นะฮะ เราเขียนแขนงหาก็ได้นะครับมันมีโอกาสที่ ดอกเบี้ยลงนะฮะ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แปลว่าดอกเบี้ยไม่ลงอันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดหก ถ้าดอกเบี้ยลงเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ที่ราคาจะอยู่ หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ มีโอกาส ศูนย์จุดสองห้า ที่ราคาจะอยู่ เก้าสิบ นะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยไม่ลงล่ะนะครับ ก็คืออาจจะคงหรือขึ้นก็ได้นะครับ โอกาสจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ ห้าสิบ ห้าสิบ โดยราคาจะอยู่ที่ แปดสิบ กับ เจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งพอเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราคูณนะฮะ คูณความน่าจะเป็นมา ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตรงนี้มานะครับ เราจะได้ว่าความน่าจะเป็นตรงนี้มัน ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสองห้า มาตรงนี้จะได้ความน่าจะเป็นว่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ จุดหกคูณจุดห้าตรงนี้นะครับ ก็ได้มา ศูนย์จุดสาม กับ ศูนย์จุดสาม นะครับ แล้วเราก็จับคูณกันหมดได้ครับ ก็คือโอกาสที่ราคาจะอยู่ร้อยเนี่ยมี ศูนย์จุดสาม นะครับ แล้วก็บวกกับโอกาสที่ราคาจะอยู่ เก้าสิบ นะฮะ มี ศูนย์จุดหนึ่ง โอกาสที่ราคาจะอยู่ แปดสิบ มี ศูนย์จุดสาม อันนี้คูณนะครับ อ่า แล้วก็โอกาสที่ราคาจะอยู่ เจ็ดสิบ นะครับ มี ศูนย์จุดสาม กดเครื่องคิดเลข sum ออกมาก็ได้ แปดสิบสี่ เหมือนกันนะครับ เท่ากับตัวเลขตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือการหา expected value โดยใช้ total probability rule ครับ สุดท้ายนะครับเรามาทำความรู้จักกับทฤษฎีเบย์นะครับ ซึ่งทฤษฎีเบย์เนี่ยเป็นทฤษฎีที่ บอกเราว่าเดิมทีเนี่ยเรามีการประเมิน probability ไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรามี new information เราได้ข้อมูลใหม่ๆเข้ามานะครับ เราได้รับข้อมูลใหม่เข้ามาทีนี้เราก็ต้องอัปเดตนะฮะ อัปเดตความน่าจะเป็นของเรานะ เพื่อให้ออกมาเป็นความน่าจะเป็นหลังปรับนั่นเองนะครับ โดยในการคำนวณหาความความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับของตามหลักการทฤษฎีเบย์เนี่ยมันทำได้ สาม วิธีนะครับ ก็คือเขียนแขนงนะครับใช้ตารางเบย์นะครับแล้วก็ใช้สูตรคำนวณ ซึ่งเดี๋ยวในวิดีโอตอนนี้ผมสาธิตการใช้ตารางเบย์นะครับ แต่ว่าก็ด้วย ทวน concept อีกทีหนึ่งนะครับ เรามีความน่าจะเป็นก่อนปรับมานะครับ ก็คือเรามีมาอยู่แล้วความน่าจะเป็นก่อนก่อนที่จะรับเหตุการณ์อะไรมา แล้วเราได้ new information เข้ามานะครับเรามีข้อมูลใหม่ๆเข้ามานะครับ ได้ข้อมูลเพิ่มอาจจะเป็นแบบข้อมูลจากรายงานประจำปี อาจจะเป็นเรื่องของการทดสอบตัวอย่างสินค้านะครับ อาจจะเป็นข้อมูลจากผู้บริหารเพิ่มนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาทำการอัปเดตนะครับ มาทำการปรับความน่าจะเป็น เข้ากระบวนการนะครับหลังจากนั้นก็จะได้ความน่าจะเป็นหลังปรับมานะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ครับ สมมุติว่า เรากำลังจะ forecast นะฮะสมมุติอันนี้คือศูนย์นะครับ แล้วก็อีก สอง วันนะฮะเรากำลังจะ forecast ตัวเลข earning per share ที่จะประกาศ อี พี เอส นะครับกำลังจะประกาศนะฮะเราประมาณการค่านี้ไว้แล้วนะฮะเรามีประมาณการค่าไว้แล้วนะฮะ ประมาณการ อี พี เอส ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ในวันนี้ครับในในเนี่ยอีกหนึ่งวันครับบริษัทจะมีประกาศว่าจะขยายกิจการไหมนะครับเป็นสิ้นวันเราจะได้ข้อมูลใหม่มาว่าบริษัทจะขยายกิจการไหมนะฮะเรามี new information มานะครับ new information มาว่าบริษัทจะขยายไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาตัวนี้นะครับได้ข้อมูลใหม่มาเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปปรับความน่าจะเป็นนะครับ ซึ่งลองไปดูตัวอย่างได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ อันนี้คือความน่าจะเป็นก่อนปรับครับ เรามองว่าโอกาสนะฮะที่ earning per share จะมากกว่าที่คาดหวังเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่มันเรียกว่า in line เนี่ยนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์และก็น้อยกว่าที่คาดหวังเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เราได้รับ new information เกี่ยวกับการขยายกิจการของบริษัทมาครับ วิธีการคือเราเอามาเข้าตารางเบย์นะครับอีเวนต์เนี่ยมันที่จะเกิดเนี่ยมันมีอยู่ สาม เหตุการณ์นะครับอ่าก็คืออ่ามากกว่านะครับแล้วก็ in line นะครับ แล้วก็น้อยกว่าที่คาดหวังอันนี้คือป๊อปที่เราทำไว้ก่อนปรับนะครับ ความน่าจะเป็นก่อนปรับ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ new information ที่เราได้เข้ามานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจับคูณกันครับนะครับคูณกันนะฮะมันก็จะออกมาเท่ากับตรงนี้นะคือเป็น probability ที่เราอัปเดตนะครับเป็น prob ร่วม joint prob นะฮะหลังจากนั้นตัวเลขนี้นะครับถ้าหาร ศูนย์จุดสี่สี่ห้า ก็คือเรา sum นะฮะอันนี้คือ sum แนวดิ่งลงมานะครับ sum แนวดิ่งลงมา ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเลขพวกนี้หาร ศูนย์จุดสี่สี่สี่ห้า นะครับ อันนี้ก็หาร ศูนย์จุดสี่สี่ห้า เหมือนกันนะครับ มันก็จะได้เท่ากับตัวเลขตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้คือความน่าจะเป็นหลังปรับนะฮะความน่าจะเป็นหลังปรับ เพราะฉะนั้นมันตีความได้ว่าอะไรครับ ตีความได้ว่า ก่อนที่เราจะได้รับ new information เนี่ย เรามองว่าโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ อี พี เอส มันจะมันจะมากกว่าที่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 ออกมามากกว่าที่มากกว่า expectation นะฮะมากกว่าที่คาดการณ์แต่พอเราได้ information ใหม่มาโอกาสมันกลายเป็น แปดสิบสี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยฮะที่ อี พี เอส จะจะมากกว่าที่คาดหวังนะครับในซึ่งซึ่งมันก็ make sense นะ เพราะว่าบริษัทจะขยายกิจการใช่ไหมครับโอกาส อี พี เอส คาดหวังมากขึ้นนะส่วนโอกาสที่จะ in line เนี่ยจากเดิมเนี่ยเรามองไว้อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็ลดลงมาเหลือแค่แบบ สิบสามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็โอกาสที่จะแย่เนี่ยเดิมทีเรามองไว้ ยี่สิบ นะครับ คราวนี้มันก็ลดลงมาเหลือแค่ประมาณ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือความน่าจะเป็นหลังปรับตรงนี้นะฮะโยงขึ้นมานี่นะครับ การตีความก็คือเรามีความน่าจะเป็นก่อนปรับนะฮะเราได้ new information เข้ามาเราอัปเดตนะครับเราอัปเดตความน่าจะเป็นแล้วเราก็ได้ความน่าจะเป็นหลังปรับนะฮะซึ่งเราก็มาดูว่า make sense ไหมนะครับซึ่งในที่นี้ก็คือบริษัทขยายกิจการนะครับความไอตัวโอกาส อี พี เอส ออกมามากกว่า expectation มากขึ้นนะครับจาก ห้าสิบ เป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ introduction นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับ วิดีโอตอนนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ